ใครวะไอ้ของเนี่ย นี่ไง
เออชื่อโฟเฉยๆโอ้โหหาตั้งนาน
ไอ้
เฮีย
ไอ้ไอ้มุกไอ้เจ๊
หาหาที่ไหนอะ
ก็เขียนไว้อะ อ่านตอนเด็กได้เลย
รูปนั้นมันไหนเหรอวะที่เห็นรูปแตงโม
ดูนี่พี่บอกว่าเนี่ยสี่คนนะเขาจะเปิด
ฮะ
ก็สี่คนนะ
นี่ไงอีข้าวนี่ไง นี่อีข้าว
ก็คนไหนนี่เลย
คนไหนสวยสุดอะเดี๋ยวว่าคนไหน เดี๋ยวว่าคนนี้ได้นะ
ไอ้วะ
ไม่รู้อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเจ็บ
มันต้องหาย
ส่งมาขอเพื่อนละเป็นเพื่อนแม่งเลย ชีวิตหลังสาวฝึกงานเบื่ออยู่บ้านเบื่อ
อะไรวะ
ที่ช่องเพชรก็ดีใจนะแต่ทำไมต้องจากกันด้วยรักกันอย่างนั้นนะอันนะหกห้าหกอันเด้
อะไรอ่ะ
มันรักห้องเกมมันรักเกมด้วยเด้
เออไม่ใช่หรอกมันยังไม่รู้เลย
อ้าวไม่ใช่ได้ไงอะดู
มันยังมันยังไม่รู้เลย
นี่ดูทำไม
มันนิ่งๆอ่ะ มันไม่รู้หรอก
อ่ะดูนะแต่ทำไมต้องจากกันด้วยอยู่ด้วยกันไม่ได้หรออยู่ด้วยกันไม่ได้หรอหกทับห้า
ทำห้องไงก็เพื่อน
เนี่ยก็ไม่อยากให้เจมไปเหมือนกันถ้าเจมไปมันจะให้ไปล่ะ
ไอเกมไอเกม
เดี๋ยวดิดู
ไอเดนไอเกมเลย ไอออนดีกว่า ไอเกมตอนสอบอะ
ดู
ไอออย
เจอที่ไหนอะเจอเจอเพชรที่ไหน
มันเขียนตอนเช้าเลยวิชาคือว่าแล้วก็เข้าเข้าไปไอ้รูปเด็กอะไรไม่รู้ก็เข้าไปในไอออมอะ
แล้วขึ้นเหรอ เจอได้ไงว่าเก่งใครวะเจม
ไอเกม
ใครอะ
ไอที่ไอที่ชอบไง
ฮะคนนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเนี่ย
คนนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าชอบคนนี้กูจะไม่ว่าเลยชอบคนนี้ เดี๋ยวจะพี่ไปไหน ใครอะเนี่ย
เทป
เนี่ย
เกม
เอ็มอะไรเทป เอ็มเหรอ
นี่ไงที่อยู่ห้องเดียวมันอะ
เดี๋ยวจะเปรียบไปทำมาจะดูพี่ชื่ออะไรนะต้องเข้า
ก็ถือกูไอ้ของกูแบบ
เนี่ยเนี่ยไอ้สองคนนี้ไง เนี่ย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 ที่จะเขามองใครเจอ ดูฟันเนี่ยแต่ละคนคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ถ่ายถ่ายทุกคนขอให้ถ่ายทุกคนก็เดี๋ยวไอ้นี่ไงไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน
ให้โฟถ่าย
แม่แม่แม่ปื้มอ่ะแม่ปื้ม
ให้โฟถ่าย
ใครใครมาถ่ายรูปหมดอ่ะ
ไอ ครูถ่าย
โดนถ่ายรูปไว้หมดเลย
ไอ้ครูครูบังคับไม่ถ่าย
เปล่า
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเดี๋ยวมาดู
เฮ้ยดูรูปอื่นอันนี้ไอ้ตันไอ้ตัน
เฮ้ย ใครอะ เนี่ยตันน่ะเหรอ
เออ
อันนี้คืออะไร
ไอ้ดอก
เนี่ย
เกมไงก็จำไม่ได้กี่ครั้งหลายรอบ
ใครวะ
กิ่ง
นี่อะไร
ไอ้ลูกตาลตีข้าวโพด สอนสอนละกันตีโพดอ่ะชื่อสอนตีโพด
อะไร
อ่ะอันเนี้ย ไม่รู้อ่ะจิต